ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินในตัวแอป PG ละกันนะครับ ส่วนใครที่สนใจในส่วนของตัวแอปนี้สามารถทำการดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่ ซึ่งสำหรับแอปนี้หรือว่าเกมนี้ไม่ใช่แอปลงทุนแต่อย่างใด แล้วก็แอปนี้ไม่มีเกี่ยวกับการลงทุน หรือว่าเสียเงินแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งในการหาเงินในแอปนี้ก็คือเราจะได้รับจากการเล่นเกม ซึ่งการเล่นเกมนะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ซึ่งจะมีเกมให้ดาวน์โหลดมากมายนะครับ ก็คือจะเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนั่นแหละนะครับ ขั้นต่ำก็คือจะเป็นอยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะสำหรับการถอนเงิน ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 119,774 เหรียญนะทุกคน ซึ่งผมก็จะมาทำการถอนทั้งหมดอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ซึ่งจะทำการถอนเงินได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะทำการกดถอนไปพร้อมๆกันเลยนะ กดคลิกเข้ามาในส่วนของตัวนี้หนึ่งที่ชวนเพื่อน แล้วก็กดแลกนะครับ ตัวนี้นะครับให้เราใส่ตัวชื่อผู้รับนะครับ ชื่อผู้รับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ ประกอบด้วย 10 ตัวเลขนะครับ แล้วก็ชื่อผู้รับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่อะไรให้เสร็จก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวกดแคปหน้าจอไว้ก่อน นี่แล้วก็ผมทำอะไรเสร็จก่อนนะเพื่อนๆ พอเราทำการใส่อะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าใส่ชื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าส่งได้เลย แล้วก็กดยืนยัน แล้วก็กดปิดนะครับ เดี๋ยวกดตัวนี้ก่อน กดปิดเลย ตัวนี้ก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ถอนได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันทุกคน เห็นเจอ 250 บาท ใครที่เคยถอนในแอปนี้ 250 บาทมาบอกด้วยนะ ว่าทำยังไงก็ไม่เจอเลยนะจำนวนเงิน 250 บาท เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ให้ได้สักประมาณ 150,000 เหรียญก่อนนะครับ ถึงจะมาทำการเห็นไหมทุกคน ถอนเงินอยู่ที่ 250 บาทก็มีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำการถอนยังไง 250 บาท ผมก็ไม่เจอด้วยซ้ำนะสำหรับจำนวนเงินตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เลย ใครที่ชื่นชอบฝากเพื่อนทำการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามในส่วนของช่อง RAMZA ด้วยละกันนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ